มีเสียงแว่วมาในหูแล้วว่า
ครูบาอาจารย์ท่านเยอะครับ จากนั้นจากทั้งสี่ทิศของประเทศไทยตรงศิษย์หลวงพ่อเงิน
คุณหน้าผมเป็นทองคำนะ เราก็ ตื่นขึ้นมาช่วงประมาณตีสี่กว่าๆตื่นขึ้นมาเอ๊ะอะไรนะหน้าเป็นทองคำท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำตนนี้นะ
แห่งวัดดอนยายหอมนครปฐมศิษย์หลวงพ่อนวล วัดโพบางระมาดตลิ่งชันได้ประสิทธิ์ประสาท โดยมีหลวงพ่อรักเกจิดังอีกองค์หนึ่งเป็นเจ้าอาวาส
หล่อเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคมพุทธศักราช 2565 หลังจากเททองเสร็จแล้วเนี่ยพระครูบาไม่ได้ตั้งใจหรอกคุณโยมว่าจะให้ทำเป็นหน้าทองคำ
นอกจากนี้ท่านได้ศึกษาพุทธมนต์กับพระมั่นแสงวัดศิลาลองวัดพิชัยสงครามพ่อเสงี่ยม วัดสุวรรณเจดีย์หลวงพ่อเพยวัดบึงหลวงปู่ยัววัดหน้าต่างใน
แต่เนื่องด้วยในช่วงที่ขณะที่ช่างเนี่ยใกล้จะ
หลวงปู่ฟัง หลวงปู่ปัพุทธ หลวงปู่ครูบาอวัดพระธาตุจอมแวะ
นำท้าวเวสสุวรรณมาส่ง ช่างก็โทรประสานมางานมาที่วัดว่าอยากจะให้พระครูบาเนี่ย
หลวงปู่ครูบาคำมูลวัดบ้านเนินตุงเหนือหลวงปู่ครูบาอินตา
ไป ดูงานตรวจ
วัดศาลา หลวงปู่
พิมพ์ทีได้ไหมว่ามีตรงไหนต้องแก้มีอะไรไหมช่วงนั้นเราก็ติดศาสนกิจนะเพราะว่าญาติโยมก็มาหาตลอดทั้งวันเนาะก็ไม่มีเวลาจะไป
หลวงปู่ผาวัดเรือไก่หลวงปู่ปลอดวัดหนองหม้อหลวงปู่ล้อมวัดไผ่ลื่นลมหลวงพ่ออนุวัดสว่างวงหลวงปู่สมาน
จนกระทั่งเราก็หาเวลากำหนดวันว่าวันเนี้ย เราจะเดินทางไป
ที่พระสงฆ์เขายางหัก
แต่ตกกลางคืนคืนนั้นนะคุณโยมพระครูบาขอใช้คำว่า
หลวงตาถึงวัดบ้านผักขะ หลวงพ่ออุดมวัดปทุมธนาวาสหลวงพ่อยอดวัดครูบาอาจารย์ท่านเยอะครับ
ความฝันมีเสียงแว่วมาในหูแล้วว่า
จากนั้นจากทั้งสี่ทิศของประเทศไทยตรงศิษย์หลวงพ่อเงิน
คุณหน้าผมเป็นทองคำนะ เราก็ ตื่นขึ้นมาช่วงประมาณตีสี่กว่าๆตื่นขึ้นมาเอ๊ะอะไรนะหน้าเป็นทองคำมานั่งพิจารณาดู
แห่งวัดดอนยายหอมนครปฐมศิษย์หลวงพ่อนวล วัดโพบางระมาดตลิ่งชันได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาตำราเจิมบ้าน
เอหรือว่าท่านมาบอกให้เราทำแต่หน้าท่านเป็นทองคำ
หน้าทอง ตำรับหลวงพ่อดำหลวง
ครับ
เพราะเวสะแปลว่าพ่อค้า
พ่อคำ และวิชาการทำสิ่ง
อืม
สุวรรณะแปลว่าทองคำ
ขึ้นโชคลาภทำมาค้าขาย
แล้วมหาเทพชั้นสูงเนี่ยผิวพรรณรัศมีท่านจะ
และก็ยังได้อ่านตำราสร้างเบี้ยแก้ วิชาอาคมสายหลวงปู่ตาวัด
เหมือนทองคำ
อืม
แค
เราก็เลยไปถึงโรงงานช่าง
สิทธิพุทธคมหลวงปู่อยู่วัดจากบางแก้วนครปฐมและตำราวิชาพระครูไพพิสุทธิ์หรือว่าหลวงพ่อวงวัดทุ่งผาปูน
ตรวจดูทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ยังไม่พูดกับช่างเลยนะ
ครับ
ขึ้นรถกลับแล้ว
จังหวัดนครปฐม
ปิดลูกศิษย์ปิดประตูรถเรียบร้อยพระครูบาบอกคนขับรถว่าอย่าเพิ่งออกรถนะแป๊บหนึ่ง
ตลอดครั้งเมื่อมาจำพรรษา รับตำแหน่งงานคณะสงฆ์ที่วัดเดิมบาง ก็ได้ประกอบพิธียกครูเรียนตำราคาถาหลวงพ่อแบนบาสาธิโก
เปิดประตูรถใหม่ ลงไปเรียกช่างมาช่างมาหาพระครูบาตรงนี้หน่อยแล้วก็พาเขาเดินไปที่องค์ท้าวเวสสุวรรณว่า
ท่านเล่าให้ฟังอันนี้ท่านเล่าเองเลยนะ ท่านเล่าให้ฟังว่า
ช่างช่วยบุใบหน้าปิดทองคำองค์ท่านทีได้ไหม
ตั้งแต่ท่านได้ประกอบหรือว่าเรียนตำราหลวงพ่อแบนบาสาธิโก
ช่างถามพระครูบาว่ามันจะแปลกตาไหมครับ
อืม
เพราะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลย
ผู้เป็นอาจารย์สายตรงที่สอนคาถาให้กับหลวงพ่อมุ้ยวัดหนองไร่หลวงพ่อกวยวัดโพ
ผมก็นิ่งแล้วผมก็ตอบไม่เป็นไรหรอกทำตามนี้แล้วกัน
ครับ
ธิตาราม
สรุปช่างก็ทำให้มันจนเสร็จ
อีกทั้งยังได้ตำราแก้วสารพัด
จนกลายเป็นท้าวเวสสุวรรณหน้า
สารพัดนึกต่อไป
หน้าทองคำ
ทองคำแล้วเราก็มาเปิดดูตามตำรับตำราโบราณ
ที่จะทรงยึดคาถาศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อกวยวัดโพธิตารามชัยนาท
คือท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเรารู้กันดีอยู่แล้วว่า
ซึ่ง สืบมาจากตำราหลวงพ่อถนอม
ท่านศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้ว
ครับ
อดีตเจ้าวาดวัดเดิมบาง
ขอพรด้านไหนก็เป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วเพราะคนก็ไปกราบไหว้ขอพรกันทั่วประเทศ
ผู้เป็นศิษย์รักของหลวงพ่อกวยเป็นต้น
แต่ใบหน้าของท่านเป็นหน้าทองคำเนี่ย
ท่านบอกว่าญาติโยมประสบ
อืม
บ่งบอกถึงว่า
ความสำเร็จในความมุ่งมั่นปรารถนา
มีตำราโบราณเขาเรียกว่า
ที่หนักก็หายที่ร้ายก็ดี
หน้าทอง
นานแล้วใช่ครับ
ที่จนก็มั่งมี
เพราะฉะนั้นมีเคล็ดลับ
อืมๆ
จนเป็นที่กล่าวขาน
ที่ว่าใครที่มาขอพรกับท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำเนี่ยนะ
ในยุคปัจจุบันนี้ก็เลยมีทางด้าน
ครับ
ขณะที่เราสวดคาถาบูชาท่านไปแล้วช่วงเราตั้งจิตขอพรให้มองเพ่งไปที่พระพักตร์ของท่าน
ของ ผู้ที่เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีพ่อค้าพาณิชย์นักธุรกิจและก็พี่น้องประชาชนทั่วไป
อ๋อครับ
จะเปรียบเสมือนกับเราได้
ได้มา ให้ท่าน
รับพลังณหน้าทองมนต์เสน่ห์จากพระพักตร์ขององค์ท่านไปด้วย
ได้มีโอกาสได้เปิดดวงเรียกว่าเจิมมือเปิดดวงและเจิมฝ่ามือดวง
แล้วครูบานั่งอยู่ตรงนี้ช่วงกี่
ก็นั่งอยู่ตรงนี้
เศรษฐีที่สายบุญยุคลราชนะครับ
โมงถึงกี่โมงครับ
เวลาปกติพระครูบาจะขึ้นมารับศรัทธาญาติโยมเนี่ยเวลาประมาณ 9 โมงเช้า
ตำราวิชาฝ่ามือเปิดดวงเศรษฐีเป็นที่ร่ำลือกล่าวขานในคนสายบุญว่าขลัง
9โมง
แล้ว
สุดๆ
เช้า
ก็รับไปถึง
วัดนี้ปังสุดๆแล้ว
10 โมงครึ่งจะหยุด
ครับผม
สิทธิการิยะ
อาบน้ำมนต์ให้กับ
ครับ
ว่าด้วยพิธี
โอ
ญาติโยม
เจิมเปิด
แล้ว
้
ดวงเศรษฐี
หลังจากนั้น
ครับ
พิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ตำราวิชาโบราณ
11 โมงเราก็จะไปฉันเพลแล้วก็จะ
อา
ซึ่งท่านพระครู
พักสักชั่วโมงหนึ่ง
ครับๆ
แล้วก็เวลาบ่ายโมง
หรือว่าท่านครูบาวัชกิจ
ๆครับ
เป็นต้นไป
ได้
ครับ
ยกตำราเก่าเลย
จนถึงหมดผล
จะมีพิธีบูชาครู
ลำบาก เราก็ สร้างขวัญและกำลังใจใครมีก็ทำใครไม่มีก็
จำไว้นะครับพิธีบูชาครูบูรพาจารย์
ยังไม่ต้องทำไม่ว่ากันรวยเมื่อไหร่แล้วค่อยมาทำบุญอาตมาภาพพระครูบาวชิรินทร์ภัททมุนี
เปิดดวงเศรษฐีประจำปี 2000 จัดงานวันอาทิตย์ที่ 9 กรกฎาคมเริ่มเวลา 10 โมงเช้าเป็นต้นไป
ขออ้างอิงอำนาจบารมีแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย
ในเวลา 10โมงเช้าพี่น้องครับก็จะเป็นการถวายภัตตาหารเพลพระคุณเจ้าเจริญพระพุทธมนต์
อันมีคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์
หลังจากนั้นก็จะเริ่มพิธีไปถึงในช่วงบ่าย
บารมีแห่งพระอริยสงฆ์ศักดิ์สิทธิ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์บารมีหลวงพ่อแจ่ม
รายละเอียดขึ้นที่ป้ายพี่น้องดูเอาอันนี้ผมจดวันที่เอาไว้ ให้พี่น้องท่านได้จดบันทึกกันเอาไว้ในไดอารี่ของตัวเองใน
หลวงพ่อแบนหลวงพ่อกวยหลวงพ่อถนอม
memory เอาไว้ในปฏิทินนะครับ
และมหาเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ช่วงนี้ท่านใดใครเดินทางมาถึงแล้วณขณะนี้
บารมีแห่งองค์มหาเทพท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำ
เวลาอีก5 นาที 14 นาฬิกา
บารมีแห่งองค์พ่อพญาครุฑและนาคราชทั้งหลายได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้คุณโยมทั้งหลาย
เหลือประมาณ1 ชั่วโมงนิดๆ1 ชั่วโมงนิดๆการประกอบพิธีบวงสรวงเทพยดาฟ้าดิน
พบเจอแต่ความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุขอให้มีอายุยืนนานเจริญด้วยวรรณะขอให้มีผิวพรรณผ่องใสไร้ตำหนิเป็นที่น่าทั
นะครับก็จะเริ่มต้นขึ้น ฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญบรรดาพี่น้องทุกท่านที่เดินทางมาถึงแล้วท่านใดใครมีความปรารถนา อยากจะสักการะ ท้าวเวสสุวรรณหน้าทองคำองค์แรกแห่งแผ่นดินสยาม
ศนาของผู้มองเจริญด้วยสุขะขอให้มีความสุขกายและสุขใจ
ขอเรียนเชิญนั่งสักการะอยู่ที่ศาลาฝั่งขวา
เจริญด้วยพละขอให้มีกำลังร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์
ท่านใดใครอยากจะเดินเที่ยววัด ใครอยากจะร่วมทำบุญกับกองบุญของวัดมีกองบุญหนึ่งครับไถ่ชีวิตโคกระบืออยู่ใกล้ๆเนี้ย
ปราศจากความทุกข์ปราศจากความโศกปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวง
เป็นกองบุญที่ทำบุญด้วยความศรัทธา
ประกอบอาชีพทำนาทำไร่ทำสวนขอให้ได้มรรคผลผลิต
ก็ขอถือโอกาสนี้เขาเรียกว่ามาในงานนี้ two in one three in one
กำไรที่ดี
เพราะหนึ่งนอกจากเราจะได้เข้าในพิธีที่เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์มีพระมหาเถระพระคณาจารย์ผู้เข้มขลังพุทธาคม
ประกอบอาชีพการค้าการขายขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี
มานั่งปลกอธิษฐานจิตมีพระพิธีธรรมจากพระอารามหลวงชั้นเอกอย่างวัดมหา
ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร